กลับจากคำชะโนดก็มาทำต้มยำขาหมูกันค่ะพี่ๆ หม้อเบอร์สี่สิบ สองหม้อเลย ขาหมูประมาณแปดกิโล อืม ทำแจกนะคะ ทำแบ่งปัน อ่า คนในหมู่บ้าน แบ่งปันกัน ขาหมูแบบเปื่อยๆนุ่มๆเลยอ่ะพี่ๆ เคี่ยวไปสองชั่วโมง แซ่บ มาทานด้วยกันเด้อ เนี่ยดูดิ ขาหมูเด้งๆเด้งๆเลย เปื่อยมาก ทำไปก็ได้บุญเนาะ แบ่งปันกันไป คนบ้านใกล้เรือนเคียง กลับมาถึงบ้านยังไม่ได้พักเลยอ่ะ มาถึงตอนบ่ายโมงก็ทำเลย เดี๋ยวค่อยนอนคืนนี้ พรุ่งนี้ก็ลุยเผาข้าวหลามต่อ หยุดมาสองวันละ หมดเวลาสนุก